นี่หยวกกล้วยนะครับ
ค่ะบ้านๆนะคะ
อืมเอามาทำอะไรครับ
อันนี้เดี๋ยวยายจะเอาไว้ปั่นใยมันค่ะ <laughs> แกงหยวกกล้วยปีหนึ่งกินสักครั้งหนึ่งก็ดีนะคะ
โบราณเขาก็ทำอย่างเงี้ยเหรอแม่
ค่ะใช่
โอ้สีสันนะครับคุณผู้ชม โอ้วันนี้ใส่ชะอมด้วยนะครับคุณผู้ชมโอ้โหถ้าจะหอมมากๆเลยครับ
ค่ะ ใส่หยวกกล้วยลงไปเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาเจอกันอีกหนึ่งเช้านะครับ
ค่ะ
ไม่มีใครตื่นเหมือนเดิม
ยังเลยค่ะยัง <laughs> ค่ะไม่มีใครตื่นเลยค่ะวันเนี้ย
ไม่มีใครตื่นเลยจริงๆอืม เมื่อวานพาแม่ไปเที่ยวงานวัดนะครับโอ้โห
ค่ะเมื่อวานไปงานวัด
ไป
งานวัดอะไรนะพระธาตุเจดีย์เนาะ
อ่า
เขาเปิดงานใหญ่มากเลยนะคะยายก็ไปเที่ยว
โอเคครับวันนี้นะครับมีเมนูแบบว่า นี่หยวกกล้วยนะครับ
ค่ะบ้านๆนะคะ
อืมคือเมนูอะไรครับแม่
ยายอยากกินแกงหยวกกล้วยแกงกะทิหยวกกล้วยนะคะกับหมูสามชั้นค่ะนี่ค่ะ
อ๋อแกงกะทิหยวกกล้วยใส่หมูสามชั้น
ค่ะ ค่ะ
อือหือ
นี่ นะคะหยวกกล้วยของคุณยาย อันนี้มีหมูสามชั้นนะคะยายหั่นไว้แล้วนะคะสองขีดแล้วก็จะมีหางกะทิมีหัวกะทิครึ่งถ้วยหางกะทิหนึ่งถ้วยนะคะแล้วก็จะมีผักชะอมนิดหน่อยนะคะแล้วก็จะมีน้ำตาลมะพร้าวหนึ่งช้อนชานะคะมีผงปรุงรส หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะน้ำปลาสองช้อนโต๊ะค่ะพริกแกง หนึ่งช้อนโต๊ะใหญ่ๆนะคะนี่นะคะ
อืม
ค่ะ
โอ้โหไม่ได้กินนานแล้วนะแม่เนาะ
อันนี้ ค่ะอันนี้นะคะเดี๋ยวยายจะ
หรือว่าเราหาหยวกกล้วยไม่เจอ
ค่ะไม่หรอกบางทีเราก็ไม่ได้นึกถึงไงแต่ว่าวันนี้พอดียายอยากกิน
อืม อืม
ฮ่า
ฮ่า
ขอซื้อแม่ข้างบ้านอันนี้ค่ะ
<laughs> มาครับจัดไป
นี่นะคะ นี่นะคะอันนี้ยายก็จะใส่เกลือกับ น้ำมะนาวไว้แล้วนะคะเพื่อไม่ให้มันดำนี่นะคะ
อ๋อเกลือกับมะนาว
ยายก็ ค่ะยายก็จะหั่นแบบนี้เลยนะคะ อันเราก็เอาที่อ่อนๆนะคะนี่นะคะนี่นะคะ
อืม
นี่นะคะยายก็จะหั่นแบบนี้เลย
อืมแล้วอันนี้แม่เอามาทำอะไรครับ
อันนี้เดี๋ยวยายจะเอาไว้ปั่นใยมันค่ะ
อ๋ออันนี้แม่ทำไว้นะครับคุณผู้ชม
ค่ะ เอาไว้ปั่นใยกันคะนี่นะคะ
น่า น่ารักมาก
ค่ะเราก็ทำไปแบบนี้นะคะ เราก็ลอกเอาจนเหลือแต่อ่อนๆเลยนะคะ เนี่ย ยายอยากกินก็ยาย ให้ยาย แม่ข้างบ้านเขาเอามาขายให้
อืม
<laughs> ขอซื้อแม่เขา บางทีไปหาที่ตลาดมันก็ไม่มีนะคะ หายากบางทีอ่ะ
อืม เขาไม่เอามาขายเนาะ
ค่ะบางทีเขาก็ไม่ได้เอามาขายบางทีเราก็ไปตรงไม่ตรงช่วงเขาไงคะว่าเขาเอามาขายไม่มาขายเนี่ยเพราะยาย
บ้าน
ยายไม่ค่อยได้ออกตลาดเท่าไหร่ส่วนมากจะให้ตาไปซื้อให้
อืม
<laughs> กับลูกๆนะคะ นี่นะคะ เราก็หั่นไปจน เรื่อยๆ
แบบเนี้ยเนาะ
ค่ะเราก็หั่นไปเรื่อยๆนะคะ
แต่แต่ที่แม่ไม่ได้ไปตลาดเลยนะครับคุณผู้ชมผมจะบอกเลยครับแม่ขี่มอไซค์ก็ไม่เป็นนะครับ
ยายขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็นนะคะ <laughs> เลยไม่ค่อยได้ไป <laughs> นานๆจะได้ไป
จักรยานนี่ยังว่ายากเลยนะครับคุณผู้ชม <laughs> วันนี้เปิดเผยความลับนะแม่
เลยยายยายเลยไม่ได้ไปตลาดนะคะ
<laughs>
ส่วนมากจะใช้ตาไป
นี่ครับแม่ก็ยังปอกอย่างเงี้ยครับ
นี่นะคะ
อืม
เราก็หั่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมด
แล้วอันนี้แม่ใช้ตอนไหนอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเราเราซอยก่อนแล้วเราค่อยปั่นเอาใยมันออกนะคะ
อ๋อครับ
แต่พูดถึงว่าแกงหยวกกล้วยปีหนึ่งกินสักครั้งหนึ่งก็ดีนะคะเพราะว่าเขาจะไป อะไรนะ เส้นใยเขาเนี่ยก็จะไปล้างลำไส้ให้เราด้วยไปเอาสิ่งสกปรกออกจาก ลำไส้เรานะคะก็ดีเหมือนกันนะคะถ้ากินปีละครั้งก็ยังดี
อ๋อ
ค่ะ
แม่
ปีนี้กินไปหลายครั้งแล้วค่ะ
ฟัง ฟังหมอมาใช่ไหม
<laughs> ไม่รู้ว่ายายก็ได้ยินคำโบราณโบราณคนแก่เขาบอกมาเนาะ
อืม
จ้า <laughs> ยายก็เลยเอามาทำตาม
ถ้าใครมีความรู้เรื่องนี้ก็ช่วยคอมเมนต์กันมาครับ
ค่ะ
ผมกับแม่ครับได้อ่านทุกคอมเมนต์เลยครับแม่นี่ตามอ่านเลยนะครับแห่เป็น
ค่ะ
เอฟ ซี ของคุณผู้ชมเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ยายตามอ่านหมดนะคะ ยายก็หั่นเสร็จแล้วนะคะ
อืม
เนี่ยถ้าเราเกิดถ้าเกิดเราใส่เกลือกับน้ำมะนาวไป หยวกกล้วยของเราก็จะขาวนะคะจะไม่ดำ นี่นะคะ
อืม
อันนี้ยายก็จะเอามาปั่น
ฮะเป็นอย่างนี้เลย
ปั่นนี่นะคะเอาใยเขาออกนี่ค่ะนี่เห็นไหมคะ นี่นะคะเอาใยเขาออกมานี่นะคะ
อ๋อ
เนี่ยใยใยเขา
อ๋อแต่โบราณเขาก็ทำอย่างนี้เหรอแม่
ค่ะใช่ใช่สมัยแม่คุณเขาก็ทำแบบนี้
อืม
เราก็จะเอาใยใยเขาออกมา เพราะว่ามันมีใยเราก็ดึงใยออก
เขาทำคล้ายๆกันเนี่ยเหรอแม่
ค่ะก็ทำเหมือนกันอย่างนี้แหละ
ผมไม่เคยเห็นไง
แต่บางคนเขาก็แกงแบบว่าแกงคั่วไม่ใส่กะทิ ใส่ปลาย่างแม่คุณเคยแกงใส่ปลาย่างให้กินนะ แล้วแต่แม่แถวบ้านนอกกันเนาะมีอะไรก็ใส่อย่างนั้น
อืม
เราก็จะเอาใหญ่ๆมันออก
อืม อ๋อแต่มันมีใยจริงๆนะเนี่ย
สมัยแม่คุณก็ใช้ไม้ไผ่อันใหญ่ๆเนาะเขาก็ปั้นอย่างนี้ <laughs> อันนี้ของเราไม้มันเล็ก <laughs> เราใช้อย่างเงี้ยเอา
อืม
ลูกไม่เคยเห็นหรอกนะคะเนี่ย <laughs> นี่นะคะยายก็จะพอแล้วนะคะ
อืม
เราเอาใยออกเพียบเลยนี่ค่ะ นี่นะคะ ใยของเขา
อืม แต่อันนั้นที่เสียไปก็คือมันเป็นใยแข็งๆติดกันใช่ไหม
ค่ะไม่ ค่ะใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะมาค่ะเดี๋ยวยายจะเปิดแก๊สแล้วนะคะ
อ๋อครับ อ๋อเรียบร้อยครับเปิดแก๊สแล้วครับคุณผู้ชม แกงกะทิ
ค่ะ
หยวกกล้วย แล้วก็ใส่หมูสามชั้นอีกทีนะครับคุณผู้ชมฮ่า
ค่ะ มาค่ะเดี๋ยวยายจะใส่กับหัวกะทิลงไปก่อนนะคะ
นี่หัวกะทินะครับ
ค่ะ
บอกเลยนะครับ ผมยังไม่เคยกินฝีมือแม่เลยครับ แกงกะทิหยวกกล้วยเนี่ย
<laughs> ยังไม่เคยได้ทำให้ลูกกินนะคะ
อืม วันนี้ต้องอร่อยแน่นอน
<laughs> นี่นะคะกะทิของยายเดือดแล้วนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวยายจะใส่พริกแกงลงไปเลยนี่ค่ะ
พริกแกงเผ็ดครับ พริกแกงเผ็ดนี่ก็เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เลือกร้านที่ชอบ
เลือกร้านเลยค่ะ ถ้าเราถ้าเราไม่ได้ตำเองเราก็เลือก
อืม
เลือกร้านไหนที่ว่าอร่อยอร่อยนะคะ
แม่เพิ่มหัวกะทิไปอีกแล้วครับ แต่สมัยแม่อยู่ชลบุรีแม่ก็มีร้านที่ตัวเองชอบใช่ไหม
ใช่ ค่ะ ร้านที่ตัวเองชอบมีอยู่ร้านหนึ่งอร่อยมากอันนั้น
อืม แล้วก็กลับมา
ใช่
<coughs> ที่เมืองเหนือเนี่ยครับ แม่ก็พอผมมาพาแม่มาอยู่ที่เหนือนะครับ แม่ก็เที่ยวชิมเลยครับ <laughs> เที่ยวชิมไปทั่วเลยครับ
<laughs> อยู่ชลบุรีแม่จะมีร้านยายอยู่คนหนึ่งเขาตำพริกแกงเองหนึ่งยายจะสั่งทีครึ่งกิโลเลยอันนั้นอะ
อืม
ไว้กินนานๆแช่ตู้เย็นไว้นี่นะคะกะทิของยายเริ่มหอมแล้วนะคะยายเบาแก๊สยายก็จะใส่หมูเลยนะคะนี่ค่ะ
หมูสามชั้นนะครับ
วันนี้ยายไม่เอาหนังนะคะหมูสามชั้น
อ๋อไม่เอาหนังออก
<laughs> ยายยายเลาะหนังออกนะคะ
อืมครับ
คนแก่จะได้กินง่ายๆค่ะ <laughs> บางทีมันมีหนังก็เคี้ยวไม่ค่อยขาดนะคะ
อืม
มีแต่คนอายุมากแล้ว <laughs> นี่ค่ะ
เพิ่มหัวกะทิไปอีกแล้วครับ
ค่ะ
อื้อหือดูสีสันนะครับคุณผู้ชม
ยายใส่หางกะทิเลยนะคะ
หางกะทิครับ
ค่ะ
แต่หางกะทินี่มันดูข้นไม่เท่าหัวกะทินะ
ค่ะค่ะ
อืม
นี่นะคะเดี๋ยวยายจะเตรียมน้ำไว้หน่อย <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวยายก็จะเอาให้เดือดก่อนนะคะ แล้วเราค่อยใส่หยวกกล้วยลงไปนะคะ
อืมครับผม
นี่ค่ะ
อืมเดี๋ยวรอเดือดสักแป๊บครับคุณผู้ชม
ค่ะ หยวกกล้วยมาล้างก่อนนะคะ เพราะว่าเราแช่น้ำเกลือไว้นะคะ เดี๋ยวมันจะเค็มมาก
อืมครับ
นี่นะคะ
รอแช่น้ำเกลือไว้มันเค็มเกิน
ค่ะ
มาล้างก่อน
บ้านยายนะคะ ลูก ลูกซื้อซิงค์ล้างมือไว้ให้รอบบ้านเลยค่ะ
อืม
<laughs> ถนัดตรงไหนล้างตรงนั้นนะคะ สามอันสี่อัน <laughs> นี่ค่ะ ยายก็จะล้างมาเลยนะคะ
เรียบร้อย
ค่ะ มาค่ะ ยายก็จะปรุงรสเลยนะคะ นี่ค่ะ
ปรุงรสกันเลยครับ
ผงปรุงรสของคุณยายนะคะ
ผงปรุงรส
น้ำปลาค่ะ น้ำปลาเดี๋ยวเราค่อยๆใส่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวมันจะ เพราะเราใส่ผงปรุงรสไปแล้ว
อืม
นี่นะคะ น้ำตาลมะพร้าวของยายนิดหน่อย เดี๋ยวเรา ชิมกันก่อนเราค่อยใส่ใหม่นะคะ เดี๋ยวมันจะเค็มเกิน
เอาแต่เราปรุงรสเท่านี้เนาะ
ชาปรุงปรุงรสแค่นี้เลย
วันนี้ใส่ชะอมด้วยครับคุณผู้ชมโอ้โหถ้าจะหอมมากๆเลยครับ
ค่ะ
ใช่ หิว
เดี๋ยวยายเพิ่มน้ำอีกนิดนึงนะคะ นี่น้ำ ล้างถ้วยกะทินะคะ
อืม
อ่ะใส่หมดเลยดีกว่าเนาะ
อืมครับ
อืมจะได้เยอะๆ น้ำก็จะได้เข้มข้นหน่อย นี่นะคะ
อืม
เพิ่มแก๊ส นี่ค่ะ
อืมแม่เร่งแก๊สนะครับ
เดี๋ยวยายจะชิมหน่อยนะคะ
อืม เดือดเดือดนะครับ
อืม
เป็นไงครับ
เดี๋ยวยายใส่ ใส่น้ำปลาอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวพอเราใส่หยวกกล้วยไปเดี๋ยวมันจะจืด
อ่าชิมไปทำไป
นี่นะคะ ครัวบ้านๆนะคะ เราทำไปเราก็ชิมไปนะคะ ทำกินเอง <laughs> มาค่ะ พริกแกงของ น้ำแกงของคุณยายเดือดแล้วนะคะ ยายก็จะใส่หยวกกล้วยลงไปเลยค่ะ
หยวกกล้วยลงไปแล้วครับคุณผู้ชม
ค่ะนี่นะคะ
อือไม่ แกงกะทิอย่างนี้เหมาะใช้กะทิสดเนาะอันนี้
ใช่ใช่ค่ะ ถ้าใครไม่มีกะทิสดก็ใช้กะทิกล่องก็ได้นะคะ
อืม บางทีบางที่มันหาร้านไม่ได้จริงๆนะแม่
ใช่ใช่ใช่หายาก
เราคั้นเองก็เหนื่อยนะครับ
<laughs> เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะคะขูดเอง
<laughs> อืมแต่ที่ร้านเนี่ยเขาขายแบบชุดยี่สิบบาทอะไรเงี้ยไม่แพงนะผมว่า
อืม
แล้วมันจะได้กะทิหอม
อืมใช่ที่เนี่ย ที่นี่เป็นชุดนะคะ ชุดละยี่สิบ
ๆอืม นี่เลยครับ เดี๋ยวรอเดือดสักแป๊บ
ค่ะ เดี๋ยวรอให้เดือดก่อนนะคะ นี่นะคะ
เดือดแล้วครับ
หยวกกล้วยของยายสุกแล้วนะคะ นี่นะคะ ยายก็จะเอาชะอมใส่ไปเลยค่ะ
ฮ่า ชะอมชะอมบ้านเราเอง
ชะอมบ้านคุณยายนะคะ กินได้และตอนนี้เด็ดกินได้แทบทุกวันเลยนะคะ
อืม โอ้แต่เมื่อก่อนแม่ปลูกชะอมไม่ขึ้นเลยครับคุณผู้ชม
<laughs> ค่ะ
พอดีป้ามานะครับแล้วป้าบอกเคล็ดลับว่ายังไงแม่
อืม ป้าบอกว่า ทำคุณยายว่าทำไมชะอมบ้านคุณยายอ่ะ มันถึงได้ใบยอดมันหงิกหมดเลย ป้ามาไปรับป้า ป้าบอกว่า เฮ้ยต้องรดน้ำอ่ะ เวลารดน้ำเราต้องรดยอดมันด้วย ต้องรดตั้งแต่บนยอดลงมาโคนเลย ไม่ใช่รดแต่โคนอย่างเดียว ถ้าไม่งั้นใบมันก็จะออกมาหยิกหมดเลยนะคะ ยอดมันใบใบเขายอดเขาออกมาหยิกงองอหมดเลย
อืม
พอป้ามาป้าบอกว่าให้ลดยอดด้วย ตอนนี้ได้กินแทบทุกวันเลยนะคะ ยอดเขาจะแตกออกมางามมากค่ะ ไม่มีการหงิกเลยนะคะ
อืม
ใบเขา เคล็ดลับนะคะ <laughs> ค่ะ
อืมเคล็ดลับนะครับ
เคล็ดลับน้อยๆมาฝากกันค่ะ <laughs> มาค่ะนี่นะคะ สุกแล้วนะคะของยาย
กลิ่นหอมชะอมเลยครับ
ค่ะ ยายก็จะปิดแก๊สแล้วนะคะ
ครับ
นี่นะคะ
อืม แม่ผมชอบดูตอนที่แม่ตักใส่ถ้วยนะครับเพราะว่า เหมือนตักใส่ปากเลย
<laughs> นี่นะคะ หอมหอม
ชะอมนี่มันเพิ่มความหอมนะแม่เนาะ
ค่ะ
กลิ่นจะออกนัวๆเลยครับ กลิ่นหอมชะอมอ่ะ
ค่ะ
ว่างั้นเถอะ น่าอร่อย ท้องร้องเลยครับ
ถ้าเราปั่นใยออกเวลาเราตักขึ้นมาเขาก็จะไม่ค่อยมีใยเท่าไหร่นะคะ ถ้าไม่งั้นใยมันจะติดขึ้นมา อ่า
อืม
มาแล้วค่ะ
โอ้โหนี่ครับคุณผู้ชมสุดยอด
นี่นะคะ
นี่ครับเพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผม ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ แกงกะทิหยวกกล้วยใส่หมูสามชั้นนะครับสูตรของแม่ครับพร้อมชิมแล้วครับคุณผู้ชม
ค่ะ มาเลยค่ะ
โอ้โหไก่ขันรับตอนเช้า
นี่นะคะ
เป็นแกงกะทินะครับแล้วก็ มีพริกแกง
ค่ะ นี่นะคะ
แต่แกงหยวกกล้วยนี่ก็มีหลายแนวเนาะแม่เนาะ
ค่ะ ไม่ใส่กะทิก็ได้นะคะ
อืม
ร้อนนะคะ เดี๋ยวยายเป่าก่อน
แม่ผมท้องท้องร้องอ่ะดังโคกโคกเลย
<laughs> หอมใช่ไหม
หอม
อืม
เป็นไงครับ
อร่อยมาก แล้วก็ มันหวานกะทินะ แล้วก็ หอมชะอม แล้วก็หยวกกล้วยอร่อยมาก หยวกกล้วยเขาหอม
โอ้โห
หวาน
พูดซะน่าชิมเลยครับคุณผู้ชมนี่ครับสีสันหน้าตานะครับ
เนี่ยนะคะ รสชาติพอดีเลยอ่ะ หมูสามชั้นเราก็ไม่เหนียวนะคะ อร่อยอร่อยเลย
มาครับชิมกันเลยครับผมได้เวลาชิมแล้วครับมาโอ้โห
ลูกน้ำลายไหล
เมื่อวานผมไม่ได้กินข้าวอ่ะ
อร่อยพอดีเลยอะ แม่ชอบกินตรงหยวกกล้วยเนี่ย พอแกงแล้วแม่ว่าหยวกกล้วยมันน้อยเกิน
อืม
<laughs> เนาะ
อืม
รสชาติเป็นไง
อร่อยพอดีเลยครับ รสชาติไม่ออกนัวนัวนัวกะทิพริกแกง
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
หยวกกล้วยก็มีความหวานนะ
นี่ขนาดแม่ปั่นแล้วนะเนี่ยยัง มีใยมัน อืม
หน้านี้แมงวันมา
เออ มันเริ่มมี มันเริ่มมีมะม่วงสุกแล้ว แล้วหน้ามะม่วงสุกแมลงวันมันจะเยอะ
อ๋อ อืมแต่ฝั่งตรงข้ามเราเนี่ยคือ <laughs> มะม่วงเพียบเลย
มะม่วงเต็มเลย <laughs> มะม่วงมะม่วงเยอะมาก
อร่อยนะครับคุณผู้ชมลองไปทำกันดูนะครับ แล้วก็หยวกกล้วยแบบเนี้ย แล้วก็วิธีทำนะครับ แม่เอาไปปั่นเอาใยออกด้วยนะครับโอ้โหเหมาะมาก
อร่อยอร่อยนะคะรสชาติ
อืม
ง่ายๆนะคะท่านผู้ชมก็ทำแบบนี้เลยนะคะง่ายอร่อยนะคะถ้าไม่มีกะทิก็แกง แกงเผ็ดบ้านเราไม่ต้องไม่ต้องใส่กะทิก็ได้นะคะ
อืม
หรือมีปลาย่างท่านผู้ชมก็ใส่ปลาย่างก็ได้นะคะ ตามที่บ้านเราหาได้นั่นแหละค่ะง่ายๆได้ได้ปลาย่างก็ได้
ปลาย่างก็เข้ากันเหรอ อืม
อร่อย
ก็เหมาะเหมือนกันนะครับ
ค่ะเพราะว่าแม่คุณเคยแกงแกงให้กินตอน
อืม
อยู่สุพรรณน่ะ
แต่เนี่ยผมชอบน้ำซุปนะ น้ำซุปคือแบบ
<laughs> น้ำแกงเขาอร่อย
นัวๆมาเลย ปรุงแค่ผงปรุงรสแล้วก็น้ำปลาน้ำตาลมะพร้าว
นะ ค่ะ นิดหน่อยน้ำปลาน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ
โอ้โห เหมาะ
ตัดกันนิดหน่อยเพราะว่ามันหอมกะทิอยู่แล้วไง
อืม
หวานกะทิแล้วก็หยวกกล้วยของเราก็หวานหวานใหม่ๆนะคะ สดๆเลย
ครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ
ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชมนะคะวันนี้แกงหยวกกล้วย แกงหยวกกล้วยกะทิใส่หมูสามชั้นของคุณยายแสนอร่อยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะบ๊ายบาย
พัตเตอร์ยังไม่ตื่นอีกเนี่ย
โอ้โห